สวัสดีครับท่านที่เข้ามาชมโคกหนองนาบ้านสวนสันตินะครับ วิถีแห่งความพอเพียงของเรา EP นี้เป็น EP ที่ 16 นะครับ ซึ่ง EP ที่ 16 เรา วันนี้จะพาทุกท่านไปชมการ เลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ สไตล์ของโคกหนองนาบ้านสวนสันติครับ เดี๋ยวพาไปชมครับ จริงๆแล้วที่ โคกหนองนาบ้านสวนสันติของเรานะครับ <coughs> ก็เลี้ยงทั้งกบเลี้ยงทั้งปลานะครับ มีทั้งกระชังน้ำกระชังบกนะครับอย่างท่านเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นกบนะครับแต่วันนี้ยังไม่พาท่านชมนะฮะ ให้รู้ว่ามีก่อนนะครับ เราจะพาไปชม บ่อปลาที่เราเลี้ยงไว้ในนาข้าวครับ ก็เดิน ผ่าน เดินต้อนรับของโคกหนองนาของเรานะครับ ก็จะมี ต้นไม้นานาชนิดนะฮะแล้วตัวนี้เป็นต้นเชอรี่ครับ อันนี้ไกลๆนู่นเป็นห่านนะฮะ นี่ครับ ถึงแล้วครับ ตรงที่เราจะทำเป็น จะเลี้ยงปลาในนี้นะครับ ตรงนี้ เป็นนาข้าวนะครับ แต่ปีนี้เราจะทำเป็นเลี้ยงปลานะฮะ มีประตูด้วยนะครับ นี่ฮะ เปิดประตูได้นะฮะ เดิมทีตรงนี้มันก็มีกระชังครับแต่โดนพายุเล่นงานไปครับ มีกระชัง1 2 3 4 5แยกปลานานาชนิดนะครับแต่โดนพายุเล่นงานทำให้ โครงสร้างเขาพังวันนี้มาทำใหม่นะครับ แต่สายคนงานเข้าก็จะ ทำโครงหลังคานะครับ คือต้องทำแบบมิดชิดนะครับ ปิดสนิทเลยเพื่อป้องกันนกกินปลาเพราะว่า ตรงนี้ น้ำไม่ลึกครับน้ำเท่ากับน้ำในแปลงนานะครับประมาณสักฟุตหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวรอคนงานนะครับตอนนี้ยังเช้าอยู่เลยยัง7 โมงอยู่เลยครับ ส่วนหนึ่งก็มีห่านนะฮะ อยู่ข้างครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการขึ้นโครงหลังคาครับ
ใส่อันเอามาพาดไปหาก่อนสักหน่อย
ขึ้นโครงหลังคาครับ
เดี๋ยวไปคืนเอาลบกัน
เป็นโครงหลังคาแล้วครับ เรียบร้อยนะครับโครงสร้างเสร็จแล้วนะครับ
รถเจ็ด
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการ
เส้นแล้ว
กางตะข่าย ด้านบนนะครับ
ใช่หมดร้าน
ร้อยเชือกนะครับระหว่าง
เดียวนะเดียวเลย
ตะข่ายแต่ละพื้นนะครับ ก็จะดึงได้ตึงนะครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่คือ ที่ที่เราจะเลี้ยงปลาในนาข้าวกันนะครับ มีเนื้อที่ประมาณ1 งานนะครับ นี่ครับโครงสร้างนะครับ แล้วก็มีประตูเปิดครับ นี่ครับเปิดประตูแล้วฮะ ข้างในเป็นตะข่ายกันนกนะครับ ข้างบนก็เป็นตะข่ายกันนะฮะ นี่ครับ นี่แหละครับ ที่ผมยืนอยู่ก็น้ำประมาณนี้นะฮะประมาณสัก นี่ครับ ดูที่ระดับที่รองเท้าบูทครับไม่ล้นรองเท้าบูทนะครับ ใน EP ต่อไปเราก็จะลงกระชังกันนะครับ ว่า กระชังที่จะลงตรงเนี้ย นะครับ ก็จะลง ปลาดุกปลาช่อนปลาหมอปลา สารพัดที่เราจะ ทุกอย่างก็มาลงในนี้นะฮะแบ่งแยกเป็นซอยเป็นซอยเป็นช่องเป็นช่องไว้นะครับ เพื่อให้เราง่ายต่อการที่เราจะ จับขายหรือจับมากินตามที่เราต้องการนะครับ รวมทั้งอาจจะทำ สะพานยาวไปถึงตรงนู้นด้วยครับ สำหรับ EP นี้นะครับ EP ที่ 16 ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามที่มาชมโคกหนองนาบ้านสวนสันตินะครับหวังว่าคงจะได้รับ การ เยี่ยมชมของท่านอีกใน EP ต่อไปนะครับ ขอบพระคุณครับ